สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูกรรมวิธีการทำก้อนเห็ดโคนน้อยนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่ผมเตรียมเชื้อเห็ดโคนน้อยนะครับ อันนั้นเป็นตอนที่1นะครับ ตอนที่ 1 เราได้เตรียมเชื้อนะครับ เห็ดโคนน้อยให้ดูไปแล้วว่าพอเราได้เชื้อมานะครับ อายุเชื้อกี่วันนะฮะเราถึงจะเอามาใช้ได้นะฮะก็ ทำให้ดูแล้วในคลิปก่อนนะแต่คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่เรานะครับจะสอนในการทำก้อนนะครับ จะสอนการผลิตก้อนเตรียม สูตรเครื่องปรุงต่างๆนะฮะมาบอกให้เพื่อนๆได้เอาไปลองทำกันนี่นะครับ คือเชื้อที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่คราวก่อน จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีดอกเห็ดเนี่ยเกิดขึ้นในขวดนะครับ ที่ผมเคยบอกไปว่าถ้าเชื้อเขาพร้อมใช้เนี่ยลักษณะนี้คือจะมีดอกเกิดขึ้นในขวดเนี่ยก็คือสามารถจะเอามาหยอดลงก้อนได้นะครับ ทีนี้ ช่วงนี้ผ่านมาก็ติดทำตัวเห็ดขอนอยู่ไม่เสร็จก็เลยช้าไปหน่อยตอนนี้เชื้อเราก็เลยเริ่มที่จะ แก่พอสมควรแล้ว แต่ถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมก็คือเชื้อถ้าได้มาก็อย่าให้มันเกิน 1 เดือนนะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะฮะเอาละครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไอ้เจ้าเห็ดโคนน้อยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันมีชื่อเรียกตามภาคต่างๆ แตกต่างกันนะฮะอย่างเช่น ภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเห็ดถั่วนะฮะมันเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตามกองเปลือกถั่วนะครับ ที่เขาเก็บเกี่ยวแล้ว แล้วก็เอากองเปลือกถั่วไปทิ้งกองไว้อย่างเงี้ยนะครับ อย่างภาคอีสานเราก็เรียกว่าเห็ดอ้อยนะฮะก็แล้วแต่ท้องถิ่นแล้วแต่ภูมิภาค ลักษณะเนี่ยเขามีความคล้ายคลึงกับเห็ดฟางนะฮะทั้งรสชาติ แล้วก็วิธีการแล้วก็ การชอบอุณหภูมินะครับเขาจะชอบอุณหภูมิที่คล้ายคลึงกับเห็ดฟาง เพราะฉะนั้นมันจึงเหมาะกับการปลูก เห็ดชนิดนี้ในฤดูร้อนนะครับ ซึ่งเป็นฤดูที่ให้ผลผลิตได้มากกว่าฤดูกาลอื่นนะครับ ผมทำเห็ดชนิดนี้มาประมาณ 2-3 ปีแล้ว ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 3 แต่จะไม่ได้ทำทุกเดือนนะฮะ จะทำเฉพาะแค่ช่วงหน้าร้อน เพราะว่า ช่วงฤดูอื่นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปทำเห็ดตัวอื่นๆต่อไป เหมือนคลิปนี้นะครับที่ผมขึ้นไว้ มันเป็นการวางแผนการเพาะเห็ดตลอดทั้งปีซึ่งจะไม่ปลูกซ้ำเห็ดเดิมนะครับจะต้องเปลี่ยนไปตามฤดูกาลที่เห็ดนั้นๆเขาชอบซึ่งผมก็มีการวางแผนซึ่งได้ทำคลิปไว้แล้ว นะฮะลองไปดูแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผสมส่วนผสมต่างๆทั้งหมดให้เพื่อนๆดู แนะนำว่ามันต้องใช้อะไรมันมีอะไรบ้างนะครับในการทำเห็ดโคนน้อยเนี่ย ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือ ข้อดีของเขานะครับมันจะเป็นเห็ดที่ใช้วัตถุดิบที่เป็นของเหลือใช้คือ สมมติว่าขี้เลื่อยเห็ดนางฟ้าเก่านะครับเราจะต้องทิ้งก้อนหรือว่าเราอาจจะไปทำเห็ดอย่างอื่นแต่ถ้าเราเอามาทำเห็ดโคนน้อยเนี่ยนะครับมันสามารถเพิ่มมูลค่าของไอ้เจ้าขี้เลื่อยเก่าเนี่ยขึ้นมาได้อีกนะฮะหมายถึงว่าพอมันเอามารียูสอีกครั้งนะมันจะกลับมามีมูลค่าอีกเพราะว่าอัตราส่วนผสมระหว่างขี้เลื่อยเก่ากับขี้เลื่อยใหม่เนี่ยมัน 50-50 นะครับคือใช้ขี้เลื่อยเก่าครึ่งนึงขี้เลื่อยใหม่ก็ครึ่งนึงเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดปริมาณการทิ้งก้อนแล้วก็ทำให้ ไอ้ก้อนที่จะทิ้งเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มนะครับเพราะว่าเห็ดโคนน้อยเนี่ยนิยม ขายกันอยู่ที่ราคา 120 ถึง 150 บาทนะครับซึ่งมีมูลค่าที่ เยอะพอสมควรเลยนะครับเห็ดโคนน้อยประมาณ100ก้อนนะครับจะให้ผลผลิตกับเราได้ในการเก็บเกี่ยวนะครับแต่ละวันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่วันละ1กิโลนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะปลูกเห็ดโคนน้อยนะครับผมก็ เรามีบริการในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับก็ติดต่อสั่งไปลองเพาะดูได้นะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าส่วนผสมนะครับมันจะมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยเนี่ยก็จะมีขี้เลื่อยเก่านะครับเข่งครึ่งนะครับแล้วก็ ขี้เลื่อยใหม่เข่งครึ่งอันนี้เป็นส่วนผสมที่ผมโม่นะครับผมจะใช้3เข่งเพราะว่าถ้าใส่4เข่งเนี่ยมันจะล้นโม่นะครับผมก็จะมีการทอนอัตราส่วนลงไปนะครับแต่ว่าที่ผมจะบอกเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมที่ใช้อัตราส่วนขี้เลื่อย100กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เอาส่วนผสมตัวนี้ไปทำนะครับก็ใช้อัตราส่วนขี้เลื่อย100โลนะครับต่อส่วนผสมทั้งหมดที่จะบอกต่อไปนี้นะครับผมแต่ของผมเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะบอกคร่าวๆว่ามันจะใช้ขี้เลื่อยเก่า 50% นะแล้วก็ใช้ขี้เลื่อยใหม่อีก 50% อันนี้คือตัวขี้เลื่อย เอาละครับส่วนผสมตัวต่อไปนะครับที่เราจะต้องมีเลยก็คือลำนะครับลำเนี่ยเราจะใช้ทั้งสิ้น 7-8 กิโลต่อขี้เลื่อย100โลนะครับ อันต่อไปนี้ก็เป็นแป้งข้าวเหนียวนะฮะแป้งข้าวเหนียวเราจะใช้1กิโลนะครับแล้วก็ปูนนะครับปูนขาวใช้1กิโลเช่นกันนะฮะและตัวต่อไปจะเป็นน้ำตาลครับน้ำตาลเนี่ยเราสามารถจะใช้ได้ทั้งกากน้ำตาลนะฮะหรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะครับเราใช้น้ำตาลนะครับครึ่งกิโลนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือปุ๋ยยูเรียนะครับ4800ตัวนี้เราจะใช้ปริมาณครึ่งกิโลนะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือปุ๋ย1500นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะตัวสุดท้ายก็คือดีเกลือเราจะใส่ที่ 0.2 กรัมหรือว่า2ขีดนั่นเองนะครับต่ออัตราที่เลย100 โลส่วนผสมทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการนะครับเอาปุ๋ยยูเรียนะกับน้ำตาลนะครับผสมไปในน้ำน้ำเนี่ยเราจะใส่ไปสักประมาณสัก5 ลิตรก่อนนะฮะเพื่อละลายปุ๋ยยูเรียกับน้ำตาลนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เอาปุ๋ยยูเรียเนี่ยใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็คนนะครับ คนให้มันละลายก่อนนะครับ มันจะรู้สึกเย็นนะครับ มือเราจะเย็นอย่างนี้เลยนะครับ ครับจากนั้นนะครับพอมันเริ่มละลายดีแล้วก็ใส่น้ำตาลครับใส่น้ำตาลลงไป ของสองอย่างนี้ต้องทำการละลายน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอไปผสมในโม่แล้วบางส่วนอ่ะมันไม่ละลาย เอาละครับ เรียบร้อยเราก็คนไปครับคนให้มันจนมันละลายหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ก็ไปเติมน้ำอีกทีเราจะเติมน้ำในอัตราส่วนให้ความชื้นอยู่ที่ 70% ขึ้นนะฮะประมาณ 70-75% อันนี้จะต้องมีความชื้นมากกว่าก้อนเห็ด นางฟ้านะครับก้อนเห็ดโคนน้อยเนี่ยเราจำเป็นต้องทำให้ก้อนเนี่ย มันเปียกกว่าเห็ดนางฟ้านิดนึงนะครับ เขาถึงจะออกดอกได้ดีนะครับผม ลืมไปนะครับอีกข้อเดียวก็คือไอตัว 1500 เนี่ยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าไอที่เราใส่เนี่ยเพื่อให้มันมีการเก็บผลผลิตได้นานขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่มีมันก็จะสั้นลงแต่ว่าก็ไม่ได้มีนัยยะมากนะครับแล้วการใส่ 1500 เนี่ยมันจะทำให้เห็ดหน้าแรกเนี่ยออกดอกพร้อมกันนะฮะหมายถึงว่ามันจะขึ้นพร้อมกัน มันจะขึ้นพร้อมกันแบบเสมอกันนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่เนี่ยมันจะขึ้นเป็นที่ๆไปนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรเยอะนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะฮะแต่ถ้าไม่มีหาไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะเทส่วนผสมลงไปเลยนะครับนี่ก็เป็นไอเข่งนี่เป็นขี้เลื่อยเก่าขี้เลื่อยใหม่อย่างละครึ่งนะครับ เปิดเครื่อง เอาละครับ อันนี้เป็นขี้เลื่อยเก่า อันนี้ขี้เลื่อยใหม่นะครับเราใช้อัตราส่วน 50-50 ไปเราก็ใส่ รำ เสร็จแล้วนะครับก็ใส่แป้งกับ ปูนขาว ตามด้วย น้ำตาลดีเกลือ นะครับแล้วก็ยูเรีย ก็ราดไปให้ทั่วๆนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปเพื่อเพิ่มความชื้นนะครับ ตอนเราเติมน้ำนะครับเราเติมน้ำไปแค่ ถังเดียวก่อนนะครับถังเนี้ย18 ลิตรนะครับเพราะว่า ในขี้เลื่อยก้อนเก่าเนี่ยมันจะมีความชื้นของไอตัวน้ำในก้อนอยู่แล้วนะครับเราจะยังไม่เติมทั้งหมดทีเดียวเมื่อกี้เราเติมไปแล้วทีแรก5แล้วก็บวกไปอีก18ก็เป็นทั้งหมด23 ลิตรนะครับแล้วเราก็จะโม่ดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับเราจะยังไม่เติมทีเดียวไปทั้งหมดนะครับเราจะค่อยๆเติมไปนะฮะ เอาละครับตอนนี้นะครับก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขี้เลื่อยเราเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลองกำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าความชื้นมันประมาณไหนนะเราเอามือเนี่ยนะครับ เอามือเนี่ยจับมานะเสร็จแล้วก็กำ ทำให้แน่นนะครับแล้วก็ค่อยๆคลายออกนะฮะเนี่ยนะครับมันก็จะแตกออกครึ่งหนึ่งนะฮะแต่ว่าความชื้นเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันชื้นจับตัวเป็นก้อนมากกว่าตอนที่เราผสมเห็ดนางฟ้านะครับ ตัวนี้มันต้องใช้ความรู้สึกเอานะครับคือเราไม่ทำให้มันเปียกเกินไปแต่ก็ไม่ได้แห้งเท่านางฟ้านะครับจะต้องขึ้นใส่น้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะฮะให้มันมากกว่าเห็ดนางฟ้านิดหน่อยนะครับแต่เราไม่ให้เปียกนะเพราะว่าอะไร เวลาเราทำก้อนเปียกเนี่ยนะฮะมันจะนึ่งยากครับมันจะนึ่งสุกยากเพราะฉะนั้นสาเหตุที่เป็นราเขียวหน้าก้อนเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะมีสาเหตุมาจากการที่เราผสมนะฮะมีความชื้นมากเกินไปส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้จะต้องค่อยทำค่อยปรับไปนะครับอาศัยความชำนาญนะฮะถ้าเราทำจนชำนาญเมื่อไหร่นะเราก็จะกะถูกนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไป ใส่ถุงกันนะฮะผมจะใส่ถุงด้วยเครื่องกรอกขี้เลื่อยนะครับเครื่อง4กระบอกเพราะว่าเรามีการโมดิฟายเครื่องมาแล้วนะครับเพื่อจะทำเห็ดโคนน้อยโดยเฉพาะเอาละครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน เอาละครับก่อนที่เราจะมากรอกนะครับเรามาสังเกตตัวถุงกันนะครับถุงเห็ดนางฟ้าเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะเลยไอตัวถุงเห็ดโคนน้อยมาอีกครึ่งนิ้วนะครับส่วนตัวถุงเห็ดโคนน้อยเนี่ยมันจะเล็กกว่าเบอร์หนึ่งก็คือประมาณ11นิ้วนะครับที่จะมาใส่กับเครื่องนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนนะครับกรอกมือนะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่ประมาณ8นิ้ว9นิ้ว10นิ้วนะครับมันจะมีถุงหลายไซส์ให้เราเลือกซื้อนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดก้อนที่เราต้องการจะทำนะของผมเนี่ยขนาดก้อนน้ำหนักจะอยู่ที่6ขีดซึ่งจะมากกว่าคนอื่นเขานะครับส่วนมากที่เขาทำเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ4ขีดถึง5ขีดราวๆนี้ไม่เกินนะครับแต่เรากรอกเครื่องนะครับมันปรับระยะสุดได้แค่ ประมาณ6ขีดนะครับก็เลยต้องใช้ถุงไซส์นี้นะฮะเพราะว่าถ้าเรานั่งกรอกมือมันจะเสียเวลามากนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะฮะเครื่องที่เราทำมาใช้กับถุงเนี่ยนะครับมันจะมีความแตกต่างกันที่ตรงฐานรองตัวนี้นะครับมันจะสูงขึ้นมาจากไอตัวฐานแป้นเหล็กตัวนี้นะครับ1นิ้วนะครับซึ่งมันจะมารองรับนะครับทำให้เวลาแกนอัดมันลงมาอัดนะครับเลยสามารถที่จะหนีบไอ้เจ้าตัวถุงไว้ได้เพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับถ้าเราไม่มีตัวนี้มาลองไอ้ตัวขาหนีบเนี่ยนะครับมันจะหนีบถุงไม่อยู่เวลาพอแกนอัดปุ๊บถุงมันจะหลุดนะครับผมก็เลยใครที่ ใช้เครื่องอัดในรูปทรง4กระบอกนี้ก็ทำไอ้ตัวนี้มานะครับความฟ้างก็เท่ากับก้นถุงเท่ากับกระบอกเนี่ยครับวัดกระบอกนี้ไปความหนาก็หนาสักประมาณนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งก็ได้นะครับถ้าอยากจะทำให้ถุงมันสั้นกว่านี้อีกนะครับแล้วเราก็ไปปรับที่ตัวแกนตัวโน้นนะครับแกนอัดนะครับเพื่อให้แกนอัดเนี่ยมันลงมาอีก2รูนะครับซึ่งมันจะเป็นไซส์ที่สามารถอัดได้แน่นพอดีนะครับส่วนไอ้ตัวรองตัวแป้นรองที่เลื่อยตัวนี้นะครับเราก็จะต้องไขขึ้นมานะไขขึ้นมาให้สุดเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยเราจะไขขึ้นมาให้สุดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกไว้ นี่คือ ที่ถุงมันได้แค่นี้ก็เพราะว่าเวลาที่มันหมุนไปเนี่ย ปลายกระบอกถ้าเราไม่ตัดมันนะครับคือถ้าจะทำโคนน้อยเนี่ยบางคนเขาตัดปลายกระบอกนะครับตัดปลายกระบอกให้สั้นกว่านี้อีกมันก็จะสามารถขยับแป้นนี้ขึ้นมาได้แต่ของเราเนี่ยเป็นเครื่องเดิมที่แปลงเฉพาะไอ้ตัวฐานรองนะครับมันก็เลยต้องบังคับ ไอ้ตัวนี้ได้แค่ถุง11นิ้วนะฮะถ้าเกิดใครตัดปลายกระบอกนี้ออกนะครับสั่งเครื่องสั่งเขาทำนะครับตัดปลายกระบอกนี้ออกนะสามารถจะลดปริมาณลดไซส์ถุงนะลดปริมาณขี้เลื่อยลงได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการกรอกนะครับแล้วก็เรื่องไซส์ถุงแล้วก็เรื่องเครื่องที่จะมากรอกนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราก็จะไปกรอกขี้เลื่อยกันโอเคครับ เอาละครับนี่ก็เป็น หน้าตาของก้อนนะครับที่เราทำการกรอกแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะก้อนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าก้อนนี้มันหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับมันประมาณ6ขีดนิดๆนะครับน้ำหนักของก้อนนะครับบางก้อนก็อยู่ราวๆที่6ขีดเอาละครับตอนนี้นะครับผมก็กรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ทำไปทั้งสิ้น2โม่นะครับ2โม่นี่ได้มาทั้งหมด35ตะแกรงนะครับก็ได้ก้อนอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนี่นะครับเรียบร้อยก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปใส่คอนะครับเราใส่คอกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ปิดจุกประหยัดได้เลยนะครับเพราะว่าเรากรอกขี้เลื่อยเนี่ยเราชื้นพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นหน้าก้อนมันจะไม่แห้งเหมือนเห็ดนางฟ้านะครับเพราะว่าความชื้นมันมีมากกว่านะแล้วทีนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงทำก้อนสั้นแค่นี้ก็เพราะว่าเห็ดโคนน้อยเนี่ยนะครับเวลาเขาเดินเชื้อนะครับเขาเดินเชื้อแค่ประมาณ 8-10 วันนะครับเขาก็จะออกดอกแล้วนะครับ วงจรชีวิตเขาเนี่ยเขาอยู่ได้จนถึงประมาณราวๆก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับ20 วัน20 วันขึ้นไป บวกลบนะครับผมพอเดินมาถึง10 วันปุ๊บเนี่ยเราก็เตรียมเปิดดอกได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำก้อนให้มันยาวเท่ากับเห็ดนางฟ้านะครับเพราะว่าเขาเดินมาแค่นี้นะครับก็เชื้อเขาก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเริ่มออกดอกตั้งแต่ประมาณตรงนี้นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องทำก้อนสั้นๆแค่นี้นะครับโอเคงั้นก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่คอใส่อะไรให้เสร็จนะครับแล้วไปนึ่ง หลังจากที่เราทำก้อนเสร็จนะครับผมปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้านึ่งนะครับ นึ่งวันนี้เรานึ่งพร้อมกับเห็ดนางฟ้านะครับก็จะมีเห็ดนางฟ้าอยู่ทั้งหมด50ฝาตะแกรงประมาณ52นะแล้วก็มีเห็ดโคนน้อยอยู่ทั้งหมดประมาณ35นะครับก็นึ่งด้วยกันไปเลยก็นึ่งอยู่ราวๆ8 ชั่วโมงตั้งแต่จุดเตานะครับเพราะว่าเอาให้มันชัวร์หน่อยเพราะว่าตอนนี้เรามีขี้เลื่อยเก่าผสมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาดูกันอีกที ครับนี่นะครับก็เป็นหน้าตาที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับก้อนเห็ดโคนน้อยก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนหน้านะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องการหยอดเชื้อแล้วก็เรื่องการเดินเชื้อนะครับว่าเขาใช้ระยะเวลากี่วันเรื่องการเปิดดอกนะฮะแล้วก็การทำชั้นก้อนเห็ดโคนน้อยแบบอย่างง่ายนะฮะก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนใครอยากได้ก้อนนะฮะก็นี่ครับข้างล่างนี้จะเป็นรายละเอียด description จะมีลิงก์อยู่นะฮะก็กดลงไปสั่งกันได้นะฮะแล้วก็ อุปกรณ์เพาะเห็ดก็เช่นเดิมนะฮะท้ายคลิปก็จะมีเบอร์โทรนะฮะอยากได้อะไรก็ถามกันเข้ามานะครับมีบริการโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ